ป่วยคนถูกรักษา อ่า
เป็นคนสวย
ทำไม อ่าคนป่วยคนถูกรักษานี่ยังไงคือว่าไม่รู้อะไรนะตอนเป็นเด็กเนี่ยไปหาหมอบ่อยๆไปคลินิกบ่อยๆไปอนามัยบ่อยๆเจ็บๆป่วยๆออดๆแอดๆอ่าไม่รู้สาเหตุอ่าบางทีก็เอ๊ะเป็นอะไรคนนี้ทำไมป่วยเยอะฝนตกก็ป่วยแดดออกก็ป่วยเจอฝนก็ป่วยอ่าอะไรเจอแดดก็ป่วยอ่าเป็นไหมเป็นไหม คุณว่าเป็นไหม อ่าที่ป่วยเนี่ยเพราะว่าเลขหกเนี่ยระยะแรกนี่จะป่วยก่อน อ่าพอระยะที่สองขึ้นมาปุ๊บ เป็นคนที่ชอบศึกษาวิธีการรักษา จะชอบหยุดชอบยาไปหาหมอไปหาพยาบาลเออต่อไปฉันโตไปอยากจะเป็นพยาบาลเอ๊ะต่อไปฉันโตไปอยากจะเป็นหมออ่าพวกนี้จะมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นจากคนถูกคนอื่นถูกรักษาดูแลปุ๊บจากอยากจะเป็นคนที่ไปศึกษาแล้วไปดูแลคนอื่นเห็นไหม ตัวเลขมันจะพัฒนาขึ้นนะจากผู้ป่วยกลายเป็น คนศึกษาเรียนรู้แล้วก็ไปรักษาไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เลขหกเนี่ยเป็นเลขที่มีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือคนเห็นสัตว์เห็นไก่เห็นเป็ดเห็นห่านเห็นหมาเห็นแมว ชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาด้วยนะชอบปลูกผักปลูกหญ้าเห็นดอกเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยปลูกตลอดเลยเป็นไหมเป็นไหม ไม่ดอกไม้เหี่ยวรดน้ำดอกไม้เขียวขึ้นมาละ ไก่ผอมแมวไม่มีจะกินหมาไม่มีเอาให้ละตัวเองก็ไม่มีจะกินเหมือนกันเอาให้เขากินก่อนเขากินมีชีวิตมีแรงเยอะมา คนเลขหกเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะตัวเองไม่เป็นไรเจ็บป่วยไม่เป็นไรแต่ขอให้คนอื่นหายนะ โอเคเสร็จแล้วเห็นไหมเลขหกจากผู้ป่วยและเรียนรู้วิธีการรักษาบำบัดเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาระยะที่สามกลายเป็นผู้อะไรนะรักษาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเป็นหมอ เป็นหมอกายจิตวิญญาณหรือว่าเป็นหมอรักษาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นจากผู้ป่วยเรียนรู้แล้วมาเป็นหมอเห็นไหมใครที่มีเลขหกเนี่ยมาสายนี้ได้เลยนะมาสายที่เนี่ยเข้าจัดค่ายอบรมจัดค่ายสุขภาพจัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องอยู่เรื่องยาเฮียวไม่ว่าจะเฮียวเรื่องยาเรื่องลาปงลาเป้ศาสตร์อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับการบำบัดรักษาตระกูลรักษาทั้งหลายเนี่ย ได้หมดเลยทำหยุกทำยาเราจะมีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องยา บางที ภาษิตจีนเลยมีคำหนึ่งว่า จิ๋วปิ้งเฉินเหลียงอีแปลว่าอะไรคนป่วยมากๆมากๆปุ๊บเนี่ยพอป่วยหนักๆไปปุ๊บสุดท้ายไปหาหมอบ่อยๆบ่อยๆเลยกลายเป็นหมอโดยบรรยายเลย อาตมาก็เข้าข่ายเครือนี้เหมือนกันทำไมอาตมามาเรียนจัดกระดูกเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยอาตมาปั่นจักรยานไปแข่งขัน กีฬากีฬาสีจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วอุบัติเหตุแผลเป็นนี่โดนอยู่ที่คางนี่เลยรถจักรยานพอบวชมาปุ๊บ รถอะไรนะหกล้อพลิกคว่ำเอาไหล่หลุด เสร็จแล้วอะไรนะ ตอนอาจารย์เอาเนี่ยเอาเอาอะไรคนสิงคโปร์มาเลเซียไป ในโรงเรียนไปอะไรนะจัดคอร์สจัดอะไรเนี่ยบวชอะไรเนี่ยเอาไปชมไปหาครับ แล้วก็ขอทางอะไรนะหมู่บ้านเขาเอาช้างมาจะมาเป็นเณรมันก็โดดขึ้นไปนั่นขี่บนหลังช้างเวลาลงนี่ไม่ไม่สนใจแล้วก็โดดลงมาเลยช้างอยู่ประมาณ ครึ่งใต้พัดลมสามเมตรนะโดดลงมาปุ๊บโอ้โหมันโดนยาใส่โซ่โอ้โหเจ็บหลังเลยแต่ว่าก็ต้องเดินตรงๆนะที่ไหนได้เนี่ยทั้งตกหลังช้างตกรถจักรยานรถยนต์ไปไต้หวันอยู่บนเขาปุ๊บมอเตอร์ไซค์โยมว่าโอ้พระหลวงพ่ออยู่บนเขามอเตอร์ไซค์ไปเรียนโรงเรียนเนี่ยขึ้นเขาลงเขาเดินไปเหนื่อยมอเตอร์ไซค์ไม่ขับแต่มันก็ฝึกขับไม่มีใคร อะไรนะสอนอาตมาขับอาตมาจับมอเตอร์ไซค์ได้ก็ใส่กุญแจแล้วขับลงเขาขับไปหมามาไล่ไล่ตะครุบเป็นฝูงเลยอาตมารีบบิดเลยบิดเลยพอข้างหน้ามันโค้งหักศอกรุ่นหมามัน โอ้โหมันสงสารอาตมาแต่มันไม่ช่วยเลยมายกมามือนี่เลือดอาบเลยตั้งนานมาไม่กล้าขับมอเตอร์ไซค์เลย ก็คือว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์ รวมถึงเครื่องบินตกถ้าพูดถึงเครื่องบินตกนี่เราก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันมันก็ไม่เชื่อเครื่องบินตกเนี่ยอาตมานี่ ตอนนั้นอาจารย์ให้จัดบวชข้ามทวีปประมาณแม่ชีด้วยพระด้วย มีมีสิงคโปร์ไทยบรูไนอะไรนะบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยคนเนี่ย สี่ประเทศเนี่ยไปเหมาเครื่องบินลำ พอเครื่องบินไปอินเดียที่พุทธคยาและนิวเดลีไม่จำไม่ได้ปีนั้นประมาณสิบหกสิบเจ็ดนั่นแหละตอนนั้น เครื่องมันจะลงไปปุ๊บเนี่ยมันลงไปแล้วนะเหมือนกับล่าสุดนี่ที่แหมเครื่องบินเครื่องบินไหนที่จะขึ้นไปปุ๊บห้านาทีมันขึ้นไม่ได้มันตุ้มเลยเนี่ยอันนี้เครื่องบินมันจะลงละโอ้ ล้อมันไม่กลางล้อมีสามล้อใช่ไหมไอ้ล้อข้างข้างซ้ายข้างไหนมันไม่ยอมกลางมันกลางแค่ล้อหน้ากับล้อข้างอีกข้างหนึ่งเครื่องบินมันก็เสยหัวขึ้นบินขึ้นต่อไปเลยโอ้โหไอเราก็ฟังภาษาอังกฤษเอ๊ะมันทำไมไม่ลงมันจะลงมันไม่ลงมันจะไม่เสยขึ้นไปเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วตอนนี้ฉุกเฉินแล้วบอกว่าตอนนี้ล้อไม่กลางไอเราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้ตอนนั้นเป็นเณรน้อยเขาพูดอะไรไม่รู้แต่คนที่ฟังรู้เรื่องเนี่ยนั่งไม่ติดกระเป๋าแล้วนะงึกงักงึกงักรัดเข็มขัดละ คนเครื่องบินมันก็เวียนรอบเนี่ยเอ๊ะมันบินอะไรเราฟังไม่รู้เรื่องถามคนข้างๆเขาก็ไม่เณรข้างๆไม่รู้สักพักหนึ่งจ้องไปปุ๊บโอ้โหทำไมรถแดงเต็ม เปิดหวอเต็มลานบินเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าพอพอมันลงไปได้ปุ๊บเนี่ยมันก็สไลด์ไปเลย จอดได้ปุ๊บควันหาง ขโมงควัน เยอะเลยเสร็จแล้วอะไรรถดับเพลิงก็ดับแล้วเขาก็เปิดสไลด์ลงมาแล้วก็โดดเลยแม่ชงแม่ชีพระนี่สบงกระบง โอ้โหออกมาหมดเลยก็รีบขึ้นเลยถ่ายรูปไม่ทันนะขึ้นรถมัดที่เขามาจัดแล้วก็ไปส่งเกือบตายกันทั้งลำรอบนั้นนะเครื่องบินตกนะสุดท้ายพออีกวันรุ่งขึ้นปุ๊บเป็นไงบ้าง <coughs> วันรุ่งขึ้นก็อันนี้ วันรุ่งขึ้นก็เป็นข่าวติดหนังสือพิมพ์เลยเครื่องบินไฟไหม้ควันขโมงเนี่ยอินเดียอินเดียนี่เป็นธรรมดามากนะเครื่องบินตกนะใครไปอินเดียนี่ถ้า อะไรนั่งเครื่องบินต้องระวังเพราะว่าเครื่องบินอินเดียเนี่ยมันเก่าแก่มากมันมันมัน อะไรเครื่องบินหลายประเทศไม่ใช้แล้วก็มาให้แล้วเครื่องบินมันตกบ่อยๆแล้วก็โอ้เกือบตายใช่ไหมแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังเนี่ยอาตมามีปัญหาแล้วก็ไปอยู่ไต้หวันปุ๊บเนี่ยก็ไปหาหมอหาหมอหาหมอจนไม่รู้จะไปหาหมอไงเลยก็ไปเรียนเลยดีกว่าพอเรียนจากกระดูกปุ๊บเลยอ๋อมันก็แค่นี้เองง่ายๆนี่เองไปเห็นอาจารย์สอนหมอแต่ว่าก็เลยนึกว่าต่อไปเราจะเป็นหมอมาสอนเป็นอาจารย์หมอเนี่ยดูมันเท่ดีไหมใส่เสื้อสูทใส่นี่เนคไท อาจารย์อาตมานี่ต้องยูนิฟอร์มเป๊ะๆนะเนี่ยท่านแต่งชุดเนี่ยอาตมามีความใฝ่ฝันมากอยากจะเป็นอาจารย์หมออะไรเนี่ย แบตหมดหรือเปล่า ก็นี่ไงที่ชาร์จมันเสียบเสียบเสียบ
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปทำงานกับ
ก็น่าเอาเอาปลั๊กมาเสียบไปเลย ปลั๊กมันมีอ่ะปลั๊กอันสั้นๆน่ะ ก็นั่นแหละเสียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขหกจบแล้วเดี๋ยวเบรกแล้ว <coughs> เสร็จแล้วเลยก็อ๋อโอเคเลยเนี่ยเลยเลยคำที่อาตมาภาษานี่ว่าจูปิ้งเฉินลิงอิงมาป่วยบ่อยๆป่วยนานๆเลยกลายเป็นหมอโดยบรรยายอาตมาพูดตรงๆอาตมายังไม่ได้สอบผ่านสักวิชาเลยนะเรียนมาไต้หวันมีไม่รู้กี่สิบใบแต่ใช้ไม่ได้สักใบเลยแต่มาเมืองไทยก็สอบไปสี่ปีแล้วยังไม่ได้สักใบเลยนะสอบตกทุกอย่างทุกวิชาเลยทั้งเพศทั้งนวดทั้งเพศอะไร ตอนนี้จะมีเดือนหน้าสอบก็เดี๋ยวจะสอบอีกสอบไปกันสอบจนเมื่อไหร่จะได้สอบเสร็จก็เข้าลงไปด้วยเนี่ยจบไปเลยนะจบตอนนั้นเลยนะ ตอนหลังนี่เอ๊ะอาตมาเลยมาเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นหมอเนี่ยเราไม่เราเราเราถึงรักช่วยชอบรักษาช่วยช่วยคนอื่นตอนหลังมาดูตัวเองเนี่ยเอ๊ะแล้วก็อาจารย์สอนรหัสชีวิตเนี่ยแกบอกนะไอ้พระองค์หลังเนี่ยอาตมาชอบนั่งแถวหลังอาตมาไม่ชอบนั่งแถวหน้าเวลาเรียนเพราะว่าแอบหลับได้ เวลาครูไม่สอนครูไม่มีใครเห็นแล้ว อาตมาหลับไปด้วยเรียนไปด้วยงั้นแหละไปทุกรอบเลยก็หลับตลอดเลย อ่าเนี่ยพระองค์หลังเนี่ยอยู่เมืองไทยรักษาคนเฮ้ยพระใครเนี่ยทำไมรู้ได้ไงอ๋อที่ไหนได้ให้เห็นอาตมามีเลขหกอยู่นะศูนย์หกเดือนมิถุนาเดือนที่ผ่านมาใครมาเข้าคอร์สเดือนหกเนี่ยพระเนี่ยรักษาคนช่วยคนเยอะๆเลยโอ้โหอาตมาดูตอนหลังเลยรู้ว่าอ๋อเพราะว่าเลขหกเนี่ยเป็นเลขที่รักษาบำบัดอ่าอาตมาเลยว่าอาจารย์นี่ท่านมองมาจากเลขหกแล้วอาตมานิ้วเนี่ยอย่างเมื่อกี้ใครแซวอาตมาว่าอาตมาเป็นคนพิเศษนะอาตมามีหกนิ้วเลย คนอื่นเนี่ยแม้น่าสักสิบคนร้อยคนพันคนเราจะเจอสักคนคนหกนิ้วเนี่ยโหอาตมาล่าสุดนี่ อาจจะเจอหมอมาจากอิตาลีอาจารย์แมคโคมาสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะกดจุดอะไรเนี่ยนะเห็นมาจับมือมาเฮ้ยคนนี้มีพิเศษเนี่ยอาตมาก็ดีใจนะเรามีพิเศษ แล้วก็อาตมาพิเศษนี่เป็นไงทางบ้านคุณเนี่ยอิตาลีบอกว่าคนที่มีมือเนี่ยพิเศษเนี่ยต้องให้เยอะกว่าคนอื่นโอ้ยโกยทำไมต้องให้เยอะกว่าอีกแล้วมันก็ให้มาเนี่ยห้าสิบปีก็เมียจะให้ตลอดกะว่าจะมาสอนคอร์สแปดพันเก้าพันเพราะว่าหมออาจารย์หมอบอกว่าเนี่ยคุณต้องมีหกคุณมีหกนิ้วเนี่ยคุณต้องมีมีพิเศษคุณต้องให้เยอะกว่าคนอื่น อ๋อสงสัยเลขหกเนี่ยมันคือว่าเขาสละมาแล้วนะเพราะว่ามันต้องเป็นผู้ให้และผู้เสียสละ
แก้วสี่ตัวหก
จะมาเอานะจับเขาจะเอาเมื่อไหร่นะต้องให้ตลอดเลยวินาทีสุดท้ายแล้วมีคนโทรถามอาจารย์ตอนนี้จะเอาส่งคนมาสามคนกี่คนเนี่ยอาจารย์คิดคอร์สเท่าไหร่มาก็เกาหัวบอกถ้าคอร์สสามพันจะไม่มีคนมาเรียนเลยนะมาไหนๆวันนี้นาทีสุดท้ายมาคนหนึ่งสองคนสามคนก็สอนไปอ่ะไหนๆก็แล้วแต่ให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็
ขึ้นสองตัวเลย
แล้วก็ถอนหายใจอ่ะอ๋อนี่ก็เพราะว่าเลขหกเนี่ยเป็นคนว่าเป็นผู้ให้มีนิ้วพิเศษเนี่ยตอนหลังเลขหกเหมือนกัน อาตมาเองเนี่ยยังไม่เชื่อว่ายังไม่ยอมรับว่าเราต้องมาสายให้สายเปย์สายหมอสายยังไม่ยอมไม่ไม่ยอมรับว่าต้องเป็นสายเปย์ต้องเสียสละ
ป๋าสายเปย์อะป๋า
ต้องสุดท้ายก็อะไรนะมีครูเจียงชอบพาพระไปดูหาหมอดูหมอเลยเราก็ดูตัวเองอ่านตัวเองออกนะไม่ต้องไปดูไหนๆก็ไหนๆเขาพาไปดูเขาเก่งจริงๆไปพอไปดูปุ๊บเป็นเจ้าทรงเป็นอะไรเหมือนว่าเป็นเจ้าแม่เจ้าอะไรเขาจะเปิดตำหนักเล็กๆดู เอ้าคุณจะมาถามอะไรเขาก็ไม่สนใจคุณจะเป็นพระเป็นอะไรก็เขามองเราเป็นคน พระก็พระคนธรรมดาเนี่ยพระก็เหมือนพระอย่างนี้มีปัญหาก็มาปรึกษาได้ก็จะมีหัวข้อถามเรื่องความรักการงานสุขภาพอดีตชาติอะไรๆก็สี่ห้าหัวข้อติดเลยเราก็ติ๊กไป เราจะมาถามความรักก็เดี๋ยวความลับหลุดนะเดี๋ยวสีกากอบหรือว่าอะไรความลับความรักเราไม่เอาความลับเราไม่เอาดีกว่านะเดี๋ยวเขารู้เรานะเราก็กลัวความลับหลุดนะเราไม่อยากจะความลับเราไม่ถามเดี๋ยวเขาจะมาหัวเราะพระมีความรักด้วยนะไม่เอาดีกว่า อีกถามอะไรอยากถามเรื่องอดีตนะว่าอดีตนะอดีตเป็นอะไรเนี่ยอดีตชาติเป็นอะไรแล้วก็สุขภาพอะไรเขาก็หลับตาเลยเขาก็จิ้มแผ่นเหลืองๆกระดาษเขา จิ้มไปเสร็จแล้วเขาบอกว่าเนี่ยอดีตเนี่ยคุณเป็นหมอเถื่อนอาตมานั่งลุกยืนเลยอะไรวะโอ้มันแม่นขนาดนั้นเลยวะโอ้โหอดีตเป็นหมอเถื่อนปัจจุบันเราก็หมอเถื่อนอยู่นะ ไปรักษาคนไปช่วยคนรอบโลกเลยเป็นหมอเถื่อนไม่มีบัตรได้ไงอาตมาตกใจเลยยอมรับเลยอ๋อนี่ไงเนี่ยเลขหกนี่แหละใครที่มีเลขหกติดมาพวกนี้นะแสดงว่ามีวิญญาณอะไรนะเป็นหมอมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วเรียนไม่จบชาตินี้ต้องมาเรียนมาสอบอีกนะแล้วก็หนีไม่พ้นนะใครที่สามสามหกสองสี่หกมันมีหกมาเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันนะอ่าเนี่ยหกสองตัวเนี่ยต้องมาเรียนมามาสายรักษาโอ้เรียนหกเยอะเลยเนี่ยคุณแต๋วเนี่ยเห็นไหมสงสัยต้องอยู่ต่อเลยอยู่ต่อจนถึงคุณแก้วนะหกหกหกเห็นไหมเนี่ยคนที่มีหกหกเนี่ยอันนี้ก็หกเหมือนกันอ่าหนีไม่พ้นต้องไปสายหมอสายสายเปย์สายช่วยคนรักษาคนดูแลคนเนี่ยต้องเปย์อย่างเดียวต้องให้อย่างเดียวอ่าต้องไปร้องเพลงนะพี่นี้มีแต่ให้อะไรพี่นี้มีแต่ให้แต่มาให้มาแล้วนะให้ญาติพี่น้องมาสามสิบหกปีตั้งแต่ไปอยู่ไต้หวันเนี่ยช่วยซื้อที่ดินอ่าสามอ่าเอ่อเจ็ดสิบแปดสิบไร่นะสามแสนเหลือคนนั้นยืมไปคนนี้ยืมไปคนนี้ยืมไปโอ้ให้มาหมดแล้วตอนท้ายให้ให้ญาติมาถึงอายุสามสิบหกหลังจากนั้นมาประมาณสามหกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ให้ลูกศิษย์มาเกือบหมดแล้วนะช่วยช่วยช่วยลูกศิษย์เนี่ยสร้างตึกซื้ออะไรนะบ้านซื้ออะไรนะคลินิกใหญ่โตมโหฬารไปอินโดนีเซียก็โอ้โหตึกสร้างบ้านสร้าง สร้างกลุ่มสร้างก้อนสร้างทีมได้เยอะมากเอ๊ะอาตมามาย้อนดูตัวเองตัวเองไม่มีอะไรเลยมีแต่ศาลาเก่าๆศาลาเนี่ยไม่เอาแล้วไหมเราจะต้องให้ตัวเองเริ่มมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมาปฏิบัติให้ตัวเองสร้างศาลาเนี่ยสร้างกุฏิสร้างอะไรเนี่ยนะเลขหกนี่เริ่มเริ่มละเริ่มให้ตัวเองบ้างละโอเค ระยะสุดท้ายเลขหกจะเป็นรักษาแล้วเสร็จแล้วเลขอะไร คือว่า เป็นผู้เสียสละผู้ให้ไม่หวังไม่เอาไม่เป็นอะไรคือว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะคือว่าช่วยเหลือคนตลอดก็เหมือนกันเนี่ยบางทีเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยอาตมาก็พยายามท่องจำหลวงพ่อคูณด้อยหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงพ่อเทพมังคลาจารย์ทำไมจะให้เนี่ยแต่มาก็เกาหัวบางในใจก็กูก็ให้ไปตั้งเยอะนะกูทำไมไม่ได้สักทีแต่ที่ไหนได้บางทีเราให้จุดตรงนี้แต่เราได้เข้ามาอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะรอบที่แล้วเนี่ยอาตมาจัดคอร์สอบรมฟรีว่าอะไรเป็นวันเกิดในเดือนมิถุนาไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วจะทำบุญโอ้คนนั้นมาถวายแอร์สามเครื่องแต่ตอนนี้แอร์มันไม่เห็นมาเลยอาตมายังไม่ได้ติดต่อไปเดี๋ยวรอหน้าหนาวค่อยติดต่อให้เขาส่งมา อ่าเดี๋ยวคนนั้นก็ถวายมาอ่าอ่าสิงคโปร์ก็ถวายมาหมื่นหนึ่งนั้นก็ถวายมาหมื่นหนึ่งนี้ก็หมื่นโอ้โหไม่รู้มันมาจากไหนนักเรียนเนี่ยจ่ายคนละห้าร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทอ่า ช่วยผ้าขมงช่วยผ้าขมาแต่ก้อนใหญ่ๆมาจากต่างประเทศเยอะเลยเลยก็เข้าใจเลยว่าเนี่ยเลขหกเนี่ยต้องเสียสละต้องให้ก่อนเหมือนกับหมอเขียวเนี่ยนะหมอเขียวประกาศ เต็มอะไรนะโปสเตอร์เลยอบรมฟรีแต่มาเขียนตัวเล็กๆข้างล่างนะหมุนหมอนหมอนอะไรจะเป็นกระทะละมังละเมิงเลยเอาไปเองหมด <laughs> เพราะว่าแต่ว่าเออเขาท่าเดี๋ยวอาตมาจะลองไปดูนะ อ่ะเลขหกนี่คือว่าต้องใครที่มีเลขหกก็เข้าใจนะรู้ตัวเองนะต้องเสียสละต้องให้ยิ่งให้เราถึงจะยิ่งได้นะ โอเคเลขหกความรักการงานเนี่ยการงานตระกูลหมอเนี่ยตระกูลที่ว่าจิตอาสาตระกูลหมอตระกูลผู้ให้อะไรนะเป็นพยาบาลเป็นหมอหมอสัตวแพทย์หมอพืชหมอหมอสัตว์หมอหมาหมอแมวอะไรว่าหมอคนรักษาคนหมอตอกเส้นอะไรเกี่ยวกับตระกูลรักษาทั้งหลายเนี่ยได้หมดเลยหรือว่าเป็น ซ่อมรถซ่อมรถก็ได้ซ่อมจากไอไอทีซ่อมอะไรเกี่ยวกับการซ่อมทั้งหลายเนี่ยได้หมดเลยเนี่ยเลขหกเนี่ยทำได้หมดนะเกี่ยวกับการซ่อมอะไรเนี่ยเพราะว่าเลขหกเนี่ยมีพรสวรรค์อ่าอะไรนะเราจับเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเอ๊ะมันดิ้นไม่ได้มันสตาร์ทไม่ได้เราไปจับจับเอ๊ะมันสตาร์ทติดละไปซ่อมตรงนั้นนั่นแหละเอ๊ะคนอื่นซ่อมไม่ได้เราซ่อมได้ละทำนองนี้แหละเลขหกมันจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทำของตายให้ของเป็นนะทำเครื่องมันไม่ติดทำให้มันติดได้มีพรสวรรค์ตรงนี้ โอเคเกี่ยวกับการงานตระกูลหมอทั้งหลายเนี่ยได้หมดพยาบาลพยาบาลรักษาช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอะไรนะหน่วยกู้ชีพอะไรก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ โอเค ต่อไปความรัก โอ้โห ความรักเลขสามก็เหนื่อยแล้วนะ มาเจอสามสามหกเนี่ย ใครที่มีรหัสสามสามหกบ้าง เห็นแวบๆอยู่เนี่ย สามสามหกนี่ถ้าเป็นสูตรอีกสูตรของออสเตรเลียเนี่ย ที่เป็นสามเหลี่ยมกลับกันที่เราบวก lucky number เนี่ยนะ เขาละสามสามหกนี่เป็นเลขพ่อม่ายแม่ม่ายว่ะ ทำไมถึงเป็นเลขพ่อม่ายแม่ม่าย แต่อาตมาสังเกตดูนะ อาตมาเห็นนะคนรหัสสามหก มันก็จริงตามที่รหัสนั่นเขาบอกนะ ทำไมถึงพ่อม่ายแม่ม่าย เพราะว่าเลขหกเนี่ย มัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะพระอาจารย์เขาแอบเขาแอบกินกันไว้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ฮะ อะไรนะ ไม่ม่ายใช่ไหมไม่ม่ายนะ
มีมี
ไม่ใช่ คือว่าสามสามหกนี่เป็นรหัสที่ว่าคนความรักเนี่ยเขาเราเราเรารักใครคนเดียวไม่ได้ เราต้องรักเป็นทั้งแบบว่าคนทั้งผองเป็นพี่น้องกันอ่ะคือว่าเป็นความรักที่ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยรักหมดเลยอ่ะเขาคนนั้นก็สงสาร คนนี้ก็สงสารนี่สงสาร กลายเป็นเลยกับอะไรนะ อะไรนะสีกากอบอ่ะพระเจ้าคณะตำบลก็สงสาร
โอ้พระอาจารย์เข้าหาเขาอีกแล้วไม่ต้องไปเข้าหาเขาเยอะนะ
เหรออ๋อกล้องเนี่ยลืมไป
ไลฟ์สดนะ
ตอนนั้นเขาไม่ถ่ายแล้วมองไปแล้วไม่มีเลยนะเพราะว่าอะไรนะ ไม่ตอนนี้กำลังดังไงเราต้องกำลังม่วงๆอยู่สีกากอบไปเนี่ยไหมสงสารพระองค์นั้นอ๋อก็ถวายหนึ่งหมื่นอ่ะเจ้าคณะจังหวัดถวายแสนหนึ่งเจ้าคณะมันคือว่าสงสารไงนะคือว่าเปย์ก่อนนะเลขหกเนี่ยช่วยก่อนเลยก่อนนะไหมอ่าคือว่าความรักหรือความรักที่ว่ารัก รักแบบว่าทั้งหมดเลยอ่ะไม่ใช่เอาคนเดียวอ่ะเลยก็เลขหกนี่สังเกตเป็นความรักที่ว่า เป็นผู้ให้เป็นผู้เสียสละเลยพอพอพอมีใครรักคนใดคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันมันมันไม่ใช่มีเจ้าของมัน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 เป็นคนเป็นเป็นคนรักของอะไรคือว่าเป็นคนรักของสาธารณะ อ่าเข้าใจไหมเป็นที่รักของทุกคนน่ะถ้าไปมีคนใดคนหนึ่งมันไม่ได้อะไรหกมันเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนรักเป็นพ่อเป็นแม่มันเขาช่วยทุกคนไงอ่าถ้ามีตังค์นี่ยิ่งช่วยเยอะเลยเออเลยเลขหกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อ่าเนี่ย อย่าเก็บเห็นอย่างกับอาชีพหมอเห็นไหมอาชีพหมอเนี่ยจรรยาบรรณหมอเนี่ยไม่อะไรนะไม่รักไม่รักมักขี้อะไรนะมักขี้ชังอะไร อ่าจนรวยสูงต่ำอะไรอะไร อันนี้ช่วยเหลือหมดไม่มีกระตังก็ช่วยมีกระตังก็ช่วยรวยก็ช่วยจนก็ช่วยอะไรหมาก็ช่วยแมวก็ช่วยมันจะชีวิตมันจะขาดลมหายใจต้องช่วยให้หมดนี่แหละบางวันเลขเลขหกเนี่ยมันก็ลำบากนะความรักนี่หมายถึงว่าเป็นความรักที่เอ็นดูความรักของแม่ความรักเพศแม่เราเห็นไหมแม่ไก่อยู่ตรงนั้นมีลูกเก้าตัวมันไม่ยอมเอาลูกมันออกมาสักทีเลยเพราะอะไรหรือเปล่าใครรู้ว่า เพราะอะไรมันยังมีอีกสองตัวมันยังไม่แตก อาตมาว่าเดี๋ยวอาตมาต้องไปเคาะแล้วนะเพราะอะไรฮะ มันรอนะรอลูกมันแตกมันก็ฟักอยู่นะแต่อาตมาว่าไอ้ไข่สองนั้นมันน่าจะเน่าแล้วเนาะใช่ไหมมันเกินอันนี้มันยี่สิบเอ็ดวันแล้วเนี่ยประมาณเนี้ย ฮะ มันมันมันออกมาแล้วไงแต่แม่มันยังไม่พาลูกมาออกมาจากอะไรนะ มันเพราะมันมีอีกสองไข่มันมีอีกสองลูกมันเหมือนว่ามันรู้ว่าเฮ้ยไอ้ไอ้สองลูกมันฟักมันเนี่ยมันก็นอนกกอยู่ตรงนั้นอ่ะ สามวันนะแต่มาเห็นแล้วสงสารมันน่าดูไอ้ลูกมันก็หิวแต่มันก็ข้าวไปแล้วให้ในปากนี่เห็นไหมความรักของแม่เนี่ยคือว่าไม่มีอะไรเลยสามารถเสียสละชีวิตตัวเองบางทีเรามามาสังเกตนะมามานั่งเอ๊ะมันไม่ออกมากินข้าวเลยจะเอาข้าวให้มันกินมันไม่ยอมสองสามวันนะมันก็ไม่ได้ข้าวมากินเพราะอะไรมันต้องการฟักลูกให้มันออกมาเลย บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรามาดูแล้วเนี่ยความรักของเพศแม่เนี่ยคือว่าสังเกตใครที่เป็นแม่เนี่ยเป็นเป็นแม่เรียบร้อยเนี่ยโอ้โหไม่ว่าใครจะมาตีมาทุบมาต่อยลูกเนี่ยไม่ได้เลยมานี่มันก็แม้แต่สัตว์เหมือนกันนะเราลองไปดูแย่งมันเลยแต่มาไปเคลียร์ไก่มันจิกจุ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 กเลยเนี่ยนะคือว่าความรักแม่นี่มหาศาลนะ โอเค อ่าต่อไปการงานความรักแล้วก็อะไรนะสุขภาพ เลขหกสุขภาพนี่จะเป็นสุขภาพแบบไหนคือว่าไม่ใช่เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับกับอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกนี่ไงโอ้เราเนี่ยคือว่าทำบุญคนไม่ขึ้นเราช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่พอเรามีปัญหาปุ๊บใครก็ไม่มาช่วยเราเลยบางทีทำบุญคนไม่ขึ้นนะโดนลวงโดนหลอกหรือว่าอะไรเนี่ยช่วยคนเนี่ยเยอะมากช่วยคนให้
เดี๋ยว
ข้ามข้ามไปถึงฝั่งความสำเร็จ
เดี๋ยวลองเหยียบให้
เขาเราเป็นสะพานเป็นอะไรคนอื่นแต่สุดท้ายเนี่ยเขาถีบสะพานลงเลยโอ้ทำไม
เดี๋ยวลองลงให้ระวัง
เลขหกเนี่ยเป็นคนที่น้อยอกน้อยใจต่ำอกต่ำใจคือว่าอันเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่อง อารมณ์อ่ะ ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะคือว่าเอ๊ะทำไมเธอถึงทำทำได้ทำไมน้อยใจนะว่าอะไรนะประมาณนี้ โอเคต่อไปเลขหกการงานสุขภาพความรัก ไหว้พระ นี่พระองค์นี้ทำไมอาตมาถึง ตำหนักอาตมาถึงเอาพระองค์นี้มาเป็นพระประธานหรือว่าเอามาเป็นไวนิลติดฝาเต็มหลังเลยเนี่ย
นั่งนั่ง
พระนี่ก็คือว่าพระ ภาษาอังกฤษเรียกว่า มิด อะไร Medicine Buddha Medicine Buddha ภาษาจีนว่าเย่าซือฝอถ้าภาษาไทยก็พระคุรุไภสัชพระหมอยาพระหมอยาท่านถือในในในเนี่ยในมือในเนี่ยเป็นหม้อยานะเป็นหมอยาใครมีปัญหาอะไรพกเนี่ยอธิษฐานจิตอะไรอะไรก็ท่านรับรองสำเร็จนะถ้าเป็นของเนี่ยเจ็บป่วยอะไรว่าบริกรรมชื่อท่านเนี่ยเรียกว่าพระหมอยาพระ Medicine Buddha อาตมาเลยก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีหลายองค์หลายปางหลายอะไรเนี่ยแต่อาตมามาสายบำบัดรักษาอาตมาก็จะเคารพเนี่ยถ้าถ้าบ้านเราก็ ปู่ชีวก พระปู่ชีวกเนี่ยปู่ปู่ชีวกต้องใครที่มาสายแพทย์แผนไทยเนี่ยเราต้องมีปู่ชีวกเอามาไหว้มาไว้เอาไว้ก็จะกราบจะไหว้ท่านพระหมอยาพระอะไร ไปหาได้เซิร์ชพระคุรุไภสัช เราไปสวดบริกรรมท่านมีชื่อของท่านยาวมากใครมีคุรุไภสัชพระคุรุไภสัช อ่า
ใช่
อ่าพระพระหมอยาแล้วมันมีสมุตะมันจะมีคาถาทั้งหมดเหมือนกับโอมอ่าอย่างกับถ้าบ้านเราก็โอมอะไรนะอ่าชีวโกอะไรโอมารพัตโจอะไรเนี่ยนะ
พระเภสัชท่าน ที่ท่านอ่าน ท่านพูด ครับ
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อ่าเพราะว่าอันนี้เป็นสายทิเบตอ่า
สาธุ
โมโม
เอ่อ ท่านมา
โมโอมยะวะระอายะ ตายะเต
ใช่
วายะตะมัทายะโอมสัพพยะสัพพยะ
ใช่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  ก็มันมีภาษาทางบาลีด้วยมีทางสันสกฤตด้วยอ่าที่เออจะมาชอบเปิดบางทีเดี๋ยวว่างๆจะเปิด ประวัติท่านให้เราพวกเราฟังก็กินข้าวก็จะฟังด้วยก็จะอันนี้จะเข้าใจอ๋อองค์นี้เองที่เป็นพระหมอเนี่ยถ้าเราใครมาสายหมอสายพยาบาลสายรักษาคนต้อง วางเอาไหว้พระองค์นี้ด้วย
โอมยะ
อ่ะต่อไปเลขหกมีอะไรกัน ไหว้พระ มีอะไร ไม่มีแล้วเนาะ มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
หมดละ หมดแล้วนะโอเคพักเบรกนะเลขสามตัวเลยสามตัวเดี๋ยวเราก็ไอ้นี่ให้กินกาแฟกาแฟถ้าใคร คุณคุณเคไป อธิษฐาน เสสังมังคลังยาชุดนี้หลวงพ่อ